อ้า
เป็นยังไงเมื่อกี้ผ่านอะไรมา
โหสดชื่นมาก เมื่อกี้ผ่านอุโมงค์น้ำตก
<laughs> อุโมงค์น้ำตกนะครับ หลังจากที่เราสไลเดอร์มารอบสองเพราะว่า มันไม่ค่อยน่ากลัวมันสนุก นะครับ
ไปด้วย
ไงหมิว
ไปด้วยไปด้วย นี่ที่รักกำลังเกาะหนูไป ไม่ใช่หนูเกาะที่รักไม่ไปตรงนี้ไปตรงนี้
เดี๋ยวเข้าอุโมงค์นะอุโมงค์
นี่ถ่ายตรงนี้เลย
อุโมงค์ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปแล้ว เอาแล้วนะพร้อมไหม
พร้อมปิดตาก่อน
นานไหม รู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะพ้น โอ้ เป็นยังไงพี่รักสนุกไหม
สนุก
แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย